โอ้นี่ โตกับผู้ที่โตเหมาะกับงานนี่เนาะโตเนาะ
อ่าแล้วก็จะให้ทำปลาเสื่อมนี่สุดอยู่ในขอบเขตขันไดนี้แล้วก็
อ๋อ
ขึ้นไปทางเทิงจะไม่ได้คำนึงเลยก็คือทำปลาหินมะพร้าวเนี่ยอย่างก่อนเลย
เออถ้ำป่าหิมพานต์แบบนี้เนาะ ตัวนี้เป็นอีกชื่อหนึ่งเป็นถ้ำป่าหิมพานต์
เลยจับได้
โอ้ยเพิ่นเฮ็ดให้จับพอแห้งแล้วจับโลด
เพราะว่ามิแต่ว่าเพิ่นห้ามหินงอกหินย้อยซื่อๆ
โอ้สมชื่อว่าป่าหิมพานต์เนาะ
เพราะว่าอันนี้จะแม่นถ้ำที่สองหรือว่าโซนสุดท้ายนั่นเอง
เออ มันดีบ่ขึ้น
มันแคบอยู่หม้องนั้นเด้มันย้าน
ขึ้นมาถึงนี่ก็จะเป็นหอของของ
เออถ้าบ่สูงปานใดเนาะ
บ่สูง
บ่แล้วทั้งหลุมมันก็มีเนาะ นี่นะ
บ่สูงแต่ว่ากว้าง
เออ ถ้าทั้งหลุมก็เต็มอยู่ โอ้เดี๋ยวๆ
ไปจะอยู่ขวามือแบบอยู่ตรงนี้เพิ่นว่าเป็นสวนป่าหินมะพร้าว
อ้าสมชื่อ สมชื่อเลย สมชื่อว่าป่าหิมพานต์ เป็นป่าหินหินงอกหินย้อย
ตอนนี้ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้แล้วก็ลงทางนี้ โอ้
สมชื่อสมชื่อ
เราทำไงกัน
ป๊าดโถ
เราจะทางลงทางนี้เข้ามาทางนี้เลย เออยังนะส่วนหลังค่อยนี่เบิ่ง เป็นทาง เราย่างอ้อมแบบขับลงมาทางนั้นน่ะเพราะว่าหินงอกหินย้อยก็จะได้ค่อยได้ อ่าแล้วก็จะอยู่บริเวณนี้อยู่ที่แถวแถวนี้เป็นว่าเป็น พญานาคหรือว่าเป็นเอง
คือเนาะ เป็น เป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเป็นเกล็ด โอ้เสาตัวนั้นส่ำเสาใหญ่
คือเสานั้นเป็นว่าเสาปู่ศรีสุโธหรือว่าเกิด
อืม
นั่นเอง
ค้ำยันไว้เนาะ
ปกติจะมีอยู่สองเสาเลยแต่ว่าเสามันล้มลงแล้วก็คือ
เออ
สี่คน
โอ้มีสองเสา
นี่เป็นว่ากระดูกสันหลังของพญานาคนะครับ คือแบบนี้
นั่งนั่งนั่ง
ไทยได้ก็ประมูลนี่ไทยเวียงจันทน์
คนลาวนี่
คนลาวไทยเวียงบ่หรือทางเหนือ
น่าจะ เป็น อยู่ตาแขก
เออไทยท่าแขกเองเนาะ อืม ลาวเฮานี่ โอ้ตัวนี้ขาวดีเนี่ย
Ja.
อืม คือผมุงผม่านไป อืม โอ้ ตัวนี้งาม เออ ไป ไปเขียวย่างก็สิถ่ายรูป <chuckles> เขียวย่างก็สิถ่ายรูป <chuckles> อ่า มา พอดีคนลาวเขาก็ได้มีเวียกเฮ็ดเนาะ
ตั้งแต่มันทำมา
เนาะ อืม
ก็บ่ได้เข้ามาเทื่อ
เออ <chuckles>
ก็มีแต่เล่นน้ำอยู่ป่าเขา
เออ บ่ฮู้ซ้ำว่าเป็นแนวใด มันมีพวกสำรวจต้องมาเห็นก่อนตั่ว จึงเห็นอันนี้ จึงมาเฮ็ดอันนี้
หนึ่งก็คือมีอยู่คนเข้าไปแต่ว่าเขามาหากิน
เออ มาหาเจียหาหยังซื่อๆเนาะ
แต่มัน
หาเจียหาปลา
ก็บ่คือแบบนี้ดอกเพราะว่าอย่างเช่นไฟไฟ
อืม
ไฟฉายเราก็ตั้ง
อืม
ก็คือไฟฉายก็เห็นแต่มือ
มันก็บ่ บ่ บ่แจ้งปานนี้เนาะ มันก็จะมืด มันก็บ่เห็นซ้ำว่าอิหยังเป็นอิหยังเนาะ อ้อ เริ่มร้อนคือจะว่า <laughs> ร้อน ร้อนนำหญ้าติเบาะ <chuckles>
เขาย่างก็ไม่ใกล้ๆหลัก
เออเนาะ
เพราะว่าอะไรทั้งสองไม่ใช่ขาเข้าแปดร้อยออกแปดร้อย
เออ เออ
หลักหนึ่งกับหกร้อยเมตร
เออ แม่นความ
แต่ว่านี่ก็คือก็คือใกล้ๆเลยแต่ว่าอยู่ที่เมืองยางมันขึ้นก็คือมันบ่มีแดดบ่มีลม
อืม อืม แม่น
มันก็คือไกล
อืม อ้อ
ว่าเพราะว่าเราก็ย่างไปย่างไกลถือว่าไกลเติบนะเพราะว่าหลักหนึ่ง
อืม แม่น กะเทินว่าผ่านมาก็เลยมา มาแว่ซะ แล้วแต่คุมื้อนี่มันมีอันโซเชียลหลายเนาะ มีจุดใดจุดใดพอท่องเที่ยวพอรู้
อันนี้ก็เพิ่นยังสร้างบ่แล้ว
เนาะ
เพราะว่ายังเขียนอยู่ในขอบเขตที่ว่าเพิ่นสัมปทานยังสร้างอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ
<laughs> Sorry อืม
อะไร
อืม
อืม อันนี้ก็ยังคงอยู่ภายในถ้ำถ้ำประมาณสามร้อย
อืม เออ
แต่ว่าในส่วนนี้มันจะแบ่งออกเป็นสามถ้ำแต่ว่าเพิ่นสร้างไว้สองถ้ำยังอีกถ้ำหนึ่ง
อืม
อยู่ทางในนี้แต่ว่าอยู่ส่วนอยู่ข้างนอกของถ้ำก็สวนป่ากล้วยนี่
อืม
ยังอีกสองถ้ำ
โอ
แต่ว่าก็ยังสร้างยังยังบ่ได้สร้างหยังเลยมีแต่ว่าเพิ่นแปลงทาง
้ ส่ำ ส่ำสิเที่ยวเนาะ อืม ส่ำสิท่องเที่ยว
ยังใส่เฮ็ดทางอาหารเลย
อ๋อ แม่นละคนพวมมาเนาะ แต่ว่ามันเที่ยวแนวนี้มันบ่เบื่อ เที่ยวแนวนี้มันบ่เบื่อคนก็จะมาตลอด
ถ้าว่าลงตะแกกนี่บ่เบื่อแต่ว่าเบิ่งหินนี่เริ่มเบื่อแล้ว
แม่น <laughs> ว่าเบื่อแล้ววะ จักได้ตัวเองซะบ่บ่ปานใดอั่น
สบายดีพี่น้องป้องปายทุกคน
ธรรมชาติเบิ่ง
หลังจากที่เฮาเข้าไปชมโถงด้านในของถ้ำแล้วก็เป็นการเดินกลับออกมาแล้วก็จะถ่ายอีกฟากหนึ่งให้ทุกคนได้รับชมเนาะ
มา
ความงดงามความใหญ่อลังการ จนบ่ฮู้ว่าจะถ่ายแบบใดจึงจะออกมางามให้ทุกคนได้รับชมความงามของถ้ำหั้นนะ ก็เลยว่าเออตอนเข้าไปก็ถ่ายอยู่ฝั่งขวาตอนออกมาก็ถ่ายอยู่ฝั่งซ้ายเนาะทุกคนเนาะ กะเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวมาชมเด้ออยู่ตรงข้ามนครพนมนี่เองเนาะทุกคนเนาะข้ามเรือมาเลยบ่ต้องมีกงมีไกด์มาหาเอาอยู่พี้ก็ได้เนาะไกด์เพิ่นก็แนะนำอยู่ในถ้ำในหยังเนาะมาเที่ยวถ้ำอยู่ที่เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนบ่จำเป็นต้องมีไกด์ก็ได้มาแล้วก็มาเหมารถมีรถจักรให้เช่านำทุกคนลองหาเบิ่งใน Google ได้เด้อพิกัดเนาะเพราะเห็นต่างประเทศมาหลายเนาะบ่อนเช่ารถเช่าลางอิหยังก็หาเบิ่งหาเบิ่งรีวิวได้เลยเนาะทุกคน ราคาก็มีราคาก็เขาก็บอกอยู่นั่นเลยเนาะบ่มีลักบ่มีโกงนะทุกคนอ่ากะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปเราจนจบหลังจากชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้แหน่เด้อคอมเมนต์เพื่อให้กำลังใจเราแหน่และก็อย่าลืมชมโฆษณาอย่าข้ามโฆษณาเนาะเพราะว่ารายได้ของคนลาวส่วนหลายก็แม่นได้จากค่าโฆษณาโยนลงโยนเหรียญหรือซับ
อาจารย์เขาก็พอดีคน บางคนเขาก็ยังบ่ได้กลับบ้าน
เซิบอิหยังยังบ่ได้มีเนาะใน YouTube เนาะทุกคนอ่าขอบพระคุณมากๆเด้อบ๊ายบายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า
งานก็ต่ำสุดก็ประมาณห้าสิบคนนี่แหละ
ป๊าโธ่ โต้งกินได้บ่นี่
แต่ว่ามันจะเป็นน้ำ